ลึกไหมเนี่ยจังหวะนี้แหละทุกคน
เอาเท้าเกี่ยวๆไว้
ฝั่งนี้มันแต่วัยรุ่นว่ะเอายังไงดีเนี่ย เล่นไหมเล่นไหม
เรื่องมาก
เล่นไหม สวัสดีครับพี่ช่อง Dag studio ทุกคนวันนี้นะครับทุกคนนะเรามาอยู่กันที่ถ้ำนะครับทุกคน อันนี้คือผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเหนือครับมาจากช่องเหนือเออทีวีนะครับ
อันนี้โปรโมทใช่ไหม
ครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ
เฮ้ยทรงผมก็เท่
ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นน้ำตกผ่อนคลายนะครับ
บอกสถานที่ก่อน
ที่นี่ก็เป็น ภูไฟลม
ใช่
เป็นน้ำตกของภูไฟลมนะ
จังหวัด
จังหวัดอุดรธานีนะอำเภออะไรก็ไม่รู้ไป search ใน Google เอานะ
โอเคตามคอนเซ็ปต์คลิปนี้นะครับทุกคนจะบอกว่ามันก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็มาแค่แบบเล่นน้ำตกเฉยๆ
ใช่สาระของเราคือการมาพักผ่อนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีสาระครับ
ผ่อนคลาย ใช่
จำคำผมเอาไว้การที่เราทำอะไรแล้วมันสนุกมันไม่จำเป็นต้องมีสาระ
จริงเหรอ
ครับ
ไม่เชื่ออ่ะเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้เชื่อก็ได้เฮ้ยได้ว่ายน้ำยังเนี่ยมาเนี่ย
ก็ตัวเปียกขนาดนี้ผมก็ไอ้คนถามก็ช่างถามเนาะตัวเปียกทั้งตัวอย่างงี้ ผมเอาแค่เท้าจุ่มน้ำครับ
ไปลงโชว์หน่อยลงโชว์หน่อยแบบโดดไปเลยอ่ะก็ซิล่าก็ซิล่าหันมาก่อนหันมาข้างๆร้องหนึ่งสอง ลงเลยครับลงดื้อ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 เอ้า ไม่ลึกเหรอ่ะมันไม่ลึกใช่ไหม ถ้าหัวเข่าสรุปคลิปนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบว่าคลิปไปแบบพาน้องไปเล่นแบบน้ำตกก็พอนะครับทุกคนนั่นแหละสำหรับคลิปตามนั้นเลยมาแบบเงาเงาจะบอกว่าฝั่งข้างบนใช่ไหมทุกคนนะแบบวัยรุ่นเพียบเลยทุกคนวัยรุ่นเยอะมากอ่ะแบบมาตีกูอ่ะทุกคนมันเปิดเพลงอะไรนะลึกไหมเนี่ยจังหวะนี้แหละทุกคน ประเด็นคืออะไรรู้ไหมกล้องกูไม่กันน้ำไงรอพี่ด้วย ก็ไม่ลึกนะ ประมาณเข่าอ่ะทุกคนแบบไม่ลึกช่วงนี้น้ำตกมันน้อยใช่ไหมทำไมมันเริ่มลึกวะ มันเริ่มลึกอ่ะ ตรงไหนอ่ะจมมาได้ไหมจมมาเลย อยู่ไหนอ่ะ น้ำมันขุ่นตัวนี้อ่ะล้มตรงนี้ใช่ไหม
ระวังเอาเท้าเกี่ยวๆไว้ เอาเท้าเตะๆไปข้างหน้า
แต่ละมาหาพี่มาหาพี่จะได้รู้ถ้าเหนือจมแสดงว่านั่นแหละตรงนั้นแหละโอเค
คราวหลังเอาโกโก้มาด้วยนะ
เนี่ย ลากมาลากมาโอเคตรงนั้นนะตรงหลุมพี่อ้อมได้ไหม
ตรงนี้ แป๊บแป๊บแป๊บขอสำรวจก่อน โอเคได้
น้ำเย็นไหมบรรยากาศ
ก็เย็นอยู่ตรงนี้มีหลุม
ไหนนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ที่น้องเหยียบอยู่
โอเคไปเดี๋ยวเราจะพาไปที่ที่แบบมีสาวเยอะๆอะไรแบบนั้นแหละไป ตอนนี้ขากูก็เปียกเรียบร้อยแล้วไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปแฮะ ส่องสาว ไปส่องสาวตรงนี้ระวังด้วยตกได้เนี่ยมันจะลงยังไงอะเนี่ย ลงยังไง โดดลงอ่ะเห็นสาวไหมเห็นสาวสักคนไหม
ไม่มี
สแกนเลยด่ะ
ส่วนมากเขามีแต่ผัว
มีแต่ผัวใช่ไหมเออเราจะไม่กล้าเสียผัวนั่นไงคนนึงอ่ะไอเดียวอ่ะอุ้ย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  ตัวเอาไม่ทันชิบหายแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นโอ้โหเสียดาย เสียดายวูบเสียดาย เราขึ้นข้างบนดีกว่าไหมง่ายกว่าเยอะปะ
แต่
เพราะว่าทางข้างบนอ่ะมันเชื่อมกับทางนี้แล้วเราต้องข้ามไปใช่ไหมแหละเราต้องข้ามน้ำอีกเหรอ
ใช่ จำไว้จำไว้จำไว้ตรงไหนมีหลุมมาเล่นเกม
ลืมแล้วเอออยู่ตรงกลางนะ ดูพี่ด้วยตกไปจ่ายพี่ด้วย30,000นี่ครับใช้เด็กเป็นประโยชน์นะครับทุกคน
เหมือนพี่ออมเป็นคนตาบอด
ฮะ
เฮ้ยหลุมหลุมหลุม
ตาบอดแล้วไป
สาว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 
ไหนสาวสาวไหนสาว
โอ้ยเหี้ยมีผัวพอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไร
ไม่ใช่หลุมไม่ใช่หลุม
เฮ้ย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 ไม่มีอะไร
ไม่ใช่หลุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
หิน
โอเคต้องยังรอด แล้วทีนี้เราก็จะไป
เล่นข้างบนแทน
เล่นข้างบนนะครับเพราะว่าสาวข้างล่างไม่สวยใช่ไหมเออไม่สวยเออเพราะว่ามีผัวหมดเออใช่ไหม
ข้างบน ข้างบนอาจจะมีจริงสติง
ฮะ ช่องบีเดสกา บีเดสกา เย่บีเดสกาเนี่ยทำไมมันไกลจังเลยอ่ะ
ไม่รู้
ไกลมากๆไกลมากๆดูดิมันไกลมากๆเล่นนี่ก็ได้เนาะอะไรนี่
ที่ไหนก็ได้ไปที่นั่น เนี่ยตรงนี้สวยดี
น้ำตกสวยๆ
ถ่ายรูปเก็บไปอวดเพื่อนสักรูปหน่อยดิ
อะไรเนี่ย
รอเด็กก่อนรอเด็กมันพาไป
ไปเลยอุ้ยน่ารัก
เย่
ไปเดี๋ยวเราจะทำยังไงให้โดนช้อนหน้าดีอะครับ
เหรอ
ดูแจ๊บแป๊บโฮบ่อยเออแบบนั้นแหละแบบโดนช้อนหน้าเออ
วิ่งไปหากลุ่มวัยรุ่นแล้วก็บอกว่ากูต่อให้ทั้งหมดอ่ะ
โอเคมาไม่เอาไม่เอาพูดเล่นนะพูดเล่นพี่กลัว
ขอบอกก่อนนะใครที่จะมาเดินเนี่ยให้แนะนำใส่รองเท้าตลอดเวลายกเว้นตอนเล่นน้ำ
ใช่
เพราะเราเดินเท้าเปล่ามาสุ่มเสี่ยงต่อแก้ว
ทำไมฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งแบบวัยรุ่นวะแล้วมาแต่ผัวด้วยไม่มีคนโสดเลยอ่ะอิจฉาคนโสดอะคนโสดเป็นจุดนะพอโสดกันมั้ง
ใครโสดก็ขอให้โสดตลอดไปนะครับ
เออ เออใครโสดก็โสดโสดตลอดไป
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
เฮ้ยตรงนี้สวยดีไม่มีเด็กแต่มีแต่วัยรุ่น
วัยรุ่นเยอะไหมล่ะวัยรุ่นเยอะพี่ก็เป็นวัยรุ่นแต่พี่ไม่ถูกกับวัยรุ่นเข้าใจไหมถูกกับเด็กโอ้ยน้องหมาเนี่ยน้องหมา
พี่ระวังฟ้าปวดเบียร์
น้องหมาจ๋า เอ้ยน่ารัก หมาใครวะเนี่ยฝั่งนี้มีแต่วัยรุ่นว่ะเอายังไงดีเนี่ย
เล่นเถอะ
เล่นไหมเล่นไหม
อย่าเรื่องมาก
เล่นไหม
วัยรุ่น
ไม่ใช่เล่นวัยรุ่นเล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหมมาลงเถอะร้อนตีน ยำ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 โอเคให้ชุบเท้าได้หน่อย ถกแขนนี่ถกแขนนี่เนี่ยถกแขนหนีตัวใครตัวมันแล้วตัวใครตัวมัน
ตอนนี้ผม ปีนขึ้นน้ำตกมาทั้งหมด2 ชั่วโมง
จริงเหรอครับดูกล้ามครับดูกล้ามเนี่ย
ครับ
ตัดต่อ กล้ามใหญ่มากโอ้โหกล้ามใหญ่มากอันนี้คือ signature ของน้ำตก หมกเข้าไปอ่ะมันใหญ่อะ
จะบอกอะไรให้พูดเบาๆ เมียเมียเมียผัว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 
เนี่ยที่จริงคลิปเนี้ยไม่จะจีบสาวเด้แต่กูกลัวผัวงั้นเราหนีปะหนีปะหนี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 ไปดีกว่า
เล่นน้ำตกมันดูไม่เหมือนเล่นน้ำตกเลยอะ
<laughs> เหมือนเล่นหินน่ะ
เหมือนเรามาเดินเล่น
น้ำน้อย เยสโคตรเท่เนี่ย เข้ามาในนั้นดิ เยสเข้าจริงว่ะอ้าวไม่เข้านี่หว่ะโอ้โห รู้สึกยังไงสอบเสร็จแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกอยากผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกอยากกลับบ้านไปแล้วก็กลับไปโรงเรียนอีกครั้งกลับไปหาคนออกข้อสอบแล้วก็บอกว่าไม่ออกข้อสอบภาษาอะไรวะ
แค่เนี้ย What
ไอเรื่องที่อ่านดันไม่ออกสอบไอเรื่องที่ออกสอบดันไม่ได้อ่าน
จริงๆเด้เพื่อนพี่เนี่ยแหละเรื่องนี้เรื่องตลกเลยล่าสุดเลยแล้วมันอ่านพวกสูตรคณิตศาสตร์ sin cos tan อะทุกคนน่าจะรู้กันดีอ่านไปใช่ไหมออกสอบไม่ออกโคตรน้อยอะ
เหรอ
มันออก4ข้อเนี่ยแหละทีเนี้ยมันน่าจะถูกประมาณ4ข้อแหละ30ข้อเดินเดินไปเดินเดินไปเดินเดินไป
เดิน และเดินและ
เดิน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 อ้าวซ้ายขวาลิกลิขสิทธิ์เอ้ย
ครับ
<laughs> ดูสภาพดิเหงื่อไหลเลย
ก็เล่นน้ำกันซะเหนื่อยเลยนะก็คลิปนี้เราก็จะขึ้นไปบนภูไฟลมนะ
ใช่ไปต่อเพราะว่าเล่นน้ำมันจะมืดก่อนไง
ใช่เล่นน้ำตรงนี้มันยังไม่ถึงบนภูมันต้องขึ้นไปอีกมันจะถึงภู
แต่ช่วงนี้มันไม่สนุกเพราะว่าน้ำน้อย
ใช่
ใช่ก็รอเวลาแบบที่ผัวแฟนไม่อยู่อะไรนี้ก็มาอะไรนี้ก็จีบผู้หญิง
เดี๋ยวเรารอช่วงที่วัยรุ่นเขาเลิกกันบ่อยๆนะเดี๋ยวเรา
ที่เราไม่ได้ถ่ายแบบพวกน้ำตกอ่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรถ่าย
ใช่
ในหัวพี่แต่ก่อนใช่ไหมไหลมาเพราะว่าจริงๆแห้ง แห้งไป
50% ก็คือมันมีน้ำอยู่
เฮ้ยฝนตกปะวะ
ไม่เป็นไรตามผมไป
กล้องพี่เนี่ยจะตกไปแล้วเนี่ย ฝนตกนะมา ตอนนี้เราเกิดปัญหา
ก็คือ
ฝนตกนะครับทุกคน
ถ่ายสิครับรออะไร ใช่ฝนตกแต่ถึงฝนจะตกแรงแค่ไหนเราก็ต้องไปดูพระอาทิตย์ตกดินให้ได้
ใช่เหรอวะ <laughs> เมื่อกี้กระตันหันมากเลยตอนนั้นคุยดีๆใช่ไหม
คุยอยู่
แม็ก แม็กแม็ก
แพ็ก
หนีเลย
เหมือน
โอ้เลย กล้องกับตายอันนี้เอาเป็นว่าก็แล้วแต่สถานการณ์
ใช่
โอเคถ้าไม่ได้ไปดูก็ ปิดไว้อย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กลับไปทำพระอาทิตย์
นั่นแหละทุกคนนะก็ไปเจอกันเลยว่าจะเป็นยังไงต่อไปจุ๊บหน่อย ตอนนี้ก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นฝั่งวิวนะครับพี่เนี่ย ฝนจะตกแล้ว
ผมขอบอกเลยนะผมขอบอกเลยฝนอะตกกวนตีนกวนตีน
<laughs> มันตกมันวิ่งผ่านนะ
ตกแบบพอแบบตกลงมาเยอะแล้วพอเราขี่รถได้สักพักหยุดตก
นี่เราหายแบบหน้าตาเฉยแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับทุกคน
หาย เดี๋ยวมันยังไม่ใช่ช่วงเวลา
เออว่ะ
อุ้ยแมงปอเยอะจังอะ
เฮ้ยแมงปอ อะไรอยากกับแมงปอรู้ไหม
แมงอะไรเหรอครับ
แมงมอ รู้สึกแปลกๆไหม คนน้อยมากอะ น้อยโคตรเงียบเลย
เงียบแบบปกติมันจะมีคนมาไง
ทุกคนดู ดูดิ
เพราะมันไม่ใช่หน้าหนาวเขาจะมาภูฝอยลมช่วงหน้าหนาว
ใช่หน้าหนาวคนเยอะมาก เงียบอ่ะ
เงียบจัด
โอ้
เหมือนที่นี่เป็นร้านนั่งสมาธิ
ตกไปตายไหม
เห็นทุกที่เลยวะเดี๋ยวอันนั้นมันรังแหละรังอีแรงเหรอ
ลังนกเหยี่ยว
ไหนซูมไปดิมันต้องเลนใหญ่เท่าไหร่ถึงจะซูมได้
ประมาณ80 200 มิลลิเมตรพี่ก็45นึงระวังนะ โอ้ระมัดระวังอันตรายนี่ต้องระวังเนี่ย ระวังนะเดินระวังด้วยตกไปตายแน่เลยจะลองไหม
ไม่
เฮ้ย <laughs> เอาไม่ตกใจด้วย เฮ้ยเคยฟังเพลงนี้ไหม เพลงของยังกูอ่ะซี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 บนดอยยอคู่มันคอยยอไอ้ดีซีดีซีดีซีซี
เดี๋ยว
นะก็จบคลิปแค่นี้แล้วเนาะมันไม่มีอะไรทุกคนถ้าอยากรู้กว่านี้ก็ต้องมาเองอ่ะทุกคนมันถ่ายทอดทางวิดีโอไม่ได้นะสาระหน่อยเพราะว่าคนจะได้มาดูสาระคือว่าจีบผู้หญิงไม่ได้เลยใช่ไหมทำไมจีบผู้หญิงไม่ได้
เขามีผัวแล้วครับ
ใช่ครับนั่นแหละครับทุกคนแค่นั้นแหละทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ปิด สาวๆกูอดจีบผู้หญิงไอ้ชิบหายกูอดจีบผู้หญิง